สวัสดีครับ ผมนายคมชาญชูศูนย์ และสมาชิกในกลุ่ม นางสาวพิมพรนิ่มนวลและนางสาว Satakamon Jangsed ครับ เป็นนักศึกษาห้อง EnET-T R31 ภาควิชาเทคโนโลยีวิศวกรรมอิเล็กทรอนิกส์ครับ คณะวิทยาลัยเทคโนโลยีอุตสาหกรรม มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือครับ วันนี้เราจะมา present เรื่อง Receive Diversity in AWGN ในรายวิชา Selected Topic Communication ครับ
เป็นโครงร่างความหลากหลายของระบบไร้สายที่ใช้เสาอากาศตั้งแต่หนึ่งตัวขึ้นไป เพื่อปรับปรุงคุณภาพและความน่าเชื่อถือของลิงก์ไร้สายค่ะ และเพื่อแก้ไขปัญหาสภาพแวดล้อมในเมืองที่ไม่มี Line of Sight ที่ชัดเจนระหว่างเครื่องส่งกับเครื่องรับ แต่สัญญาณจะสะท้อนไปตามเส้นทางต่างๆ ก่อนที่จะได้รับในการตีกลับแต่ละครั้งสามารถทำให้เกิดการเลื่อนเฟส ความล่าช้า หรือการลดทอน การบิดเบือนของสัญญาณได้ค่ะ ฉะนั้นการสื่อสารแบบ wireless ที่มีเสาอากาศหลายตัวอยู่ที่เครื่องรับเนี่ยจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในส่วนของอัตราบิตผิดพลาดหรือ Bit Error Rate ค่ะ โดยเราจะใช้การเพิ่มช่องสัญญาณรบกวน Gaussian Noise หรือ AWGN ค่ะ อันนี้จะเป็นภาพจำลองนะคะของ Receive Diversity in AWGN ค่ะ Gaussian Noise หรือ AWGN นะคะ เป็นสัญญาณรบกวนในระบบสื่อสาร ที่จะจำลองให้เป็นสัญญาณรบกวนแบบ AWGN ซึ่งมีความหนาแน่นของสเปกตรัมเป็นแบบยูนิฟอร์มค่ะ และ Amplitude เนี่ยจะมีการแจกแจงแบบเกาส์เราสามารถจำลองให้เป็นสัญญาณรบกวนแบบ AWGN ได้ ซึ่งเราจะจำลองสัญญาณ AWGN เข้าไปในช่องสัญญาณค่ะ เพื่อทดสอบประสิทธิภาพการ modulate ของสัญญาณค่ะ แบบที่ 1 นะคะ คือ Single Receive Antenna Case ค่ะ จะเป็นการสื่อสารโดยฝั่งภาคส่งนะคะ ใช้เสาอากาศส่งสัญญาณ และมีเสาที่ฝั่งภาครับรับสัญญาณเพียงเสาเดียวค่ะ โดยเราจะพิจารณาเฉพาะการ modulate แบบ BPSK ค่ะ สัญญาณที่ส่งออกไปเนี่ยจะเป็นบวก square root EB หรือลบ square root EB ค่ะ โดยให้เสาอากาศฝั่งภาครับนะคะ มีสัญญาณรบกวน Gaussian Noise หรือ AWGN ค่ะ พร้อมทั้งมีค่าเฉลี่ยมิวเท่ากับ 0 และความแปรปรวนซิกมาเท่ากับ n 0ส่วน2ค่ะ ส่วนฝั่งขวานะคะ จะเป็นสูตรการหาฟังก์ชันความหนาแน่นของความน่าจะเป็นของสัญญาณ AWGN ค่ะ และความน่าจะเป็นของการผิดพลาดบิตค่ะ แบบที่2นะคะจะเป็น Receive Diversity with Two Antenna ค่ะ จะเป็นการสื่อสารโดยที่ฝั่งภาคส่งนะคะ ใช้เสาอากาศส่งสัญญาณและมีเสาอากาศฝั่งภาครับค่ะ2ตัว ซึ่งแต่ละตัวเนี่ยจะมีสัญญาณ Gaussian noise นะคะ แล้วก็พร้อมทั้งค่าเฉลี่ยมิวเท่ากับ0และความแปรปรวนซิกมาเท่ากับ n 0ส่วน2ค่ะ ซึ่งเรานะคะจะทราบว่าสัญญาณรบกวนบนเสาอากาศแต่ละตัวนะคะ จะแยกกันค่ะ ในส่วนของการประมวลสัญญาณนะคะ จะทราบว่าสัญญาณรบกวนบนเสาอากาศแต่ละอันเนี่ยเป็นอิสระต่อกัน แล้วก็มีการกระจายที่เหมือนกัน ฝ่ายภาคส่งมีการส่งสัญญาณด้วยพลังงาน EB ค่ะ
สัญญาณที่ได้รับนะคะ จะอยู่ในรูปแบบของ สมการ y 1 y 2เท่ากับ x บวก n 1 n 2ค่ะ โดยที่ y 1กับ y 2นะคะ คือสัญลักษณ์ที่ได้รับจากเสาอากาศภาครับ 1 2 ตามลำดับค่ะ แล้วก็ x นะคะ คือสัญญาณที่ส่งผ่านค่ะ n 1กับ n 2คือ AWGN บนเสาอากาศภาครับ 1 2 ตามลำดับค่ะ โดยเราสามารถถอดรหัสสัญญาณได้จากการใช้ค่าเฉลี่ยของ y 1และ y 2ค่ะ โดยมีสมการ ys เท่ากับ y 1บวก y 2ส่วน 2 กำหนดให้ ys มากกว่าเท่ากับ 0 คือบิตที่ส่งแทนเป็น 1 แล้วก็ ys น้อยกว่าเท่ากับ 0 บิตที่ 0 จะแทนเป็น 0 ดังสมการข้างล่างค่ะ เมื่อเปรียบเทียบกับเสาอากาศเดียวนะคะ เราจะเห็นได้ว่าความแปรปรวนของระยะสัญญาณรบกวนถูกปรับขนาดตามปัจจัย 2 ซึ่งหมายความว่าอัตราส่วนพลังงานบิตต่อสัญญาณรบกวนที่มีประสิทธิภาพในกล่องรับสัญญาณ 2 ช่อง เป็น 2 เท่าของอัตราส่วนพลังงานต่อสัญญาณรบกวนสำหรับกล่องเสาอากาศเดี่ยวค่ะ Receive Diversity with N Receive Antenna นะคะ Receive Diversity with N Receive Antenna จะมีสมการดังข้างล่างนี้นะคะ โดยที่ y 1กับ y 2จะเป็นสัญลักษณ์ที่ได้รับจากเสาอากาศภาครับค่ะ แล้วก็ x เป็นสัญญาณที่ส่งผ่าน แล้วก็ n 1 n 2ไปจนถึง nn จะเป็น AWGN บนเสาอากาศภาครับ 1 2 n ตามลำดับค่ะ โดยเราจะคำนวณการ demodulation ys ซึ่งเป็นค่าเฉลี่ยของสัญญาณที่ได้รับจำนวน n และ ys มากกว่าเท่ากับ 0 หมายความว่าบิตที่ส่งคือ 1 และ ys น้อยกว่าเท่ากับ 0 หมายถึงบิตที่ส่งคือ 0 และมีความแปรปรวนของสัญญาณรบกวน เป็นสมการ n 1บวก n 2บวกไปจนถึง nn แล้วก็หารด้วยค่า n ค่ะ คือซิกมากำลังสองส่วน 2n อัตราส่วนพลังงานบิตต่อเสียงรบกวนที่มีประสิทธิภาพในกล่องเสาอากาศภาครับ N จะมีสมการดังข้างล่างนี้ค่ะ แล้วก็มีความน่าจะเป็นของข้อผิดพลาดบิตสำหรับเสารับสัญญาณ N คือสมการ PB เท่ากับ1ส่วน2 ERFC คูณด้วย square root NEB ส่วนด้วย N0 ค่ะ ก็จะไปดู Simulation Model กันนะคะ คือจำลองการรับส่งและรับ BPSK ใน AWGN เฉพาะสถานการณ์ที่มีเสาอากาศรับสัญญาณหลายเสาค่ะ
ในส่วนของ Simulation Model นะครับ มาในข้อที่ 1 นะครับ ข้อแรกเราจะเริ่มสร้างสัญญาณ binary แบบสุ่มของบวก1และลบ1ครับ จากนั้นมาข้อ 2 ครับ เราจะเพิ่มสัญญาณ AWGN ในสัญญาณที่ได้รับจากเสาอากาศทั้งหมดครับ ข้อ 3 เราก็จะคำนวณค่าเฉลี่ยของสัญญาณที่ภาครับทั้งหมดครับ ต่อมาข้อที่ 4 เราจะคำนวณค่าต่างๆ และคำนวณ bit error ครับ จากนั้นข้อที่ 5 เราจะคำนวณค่า EB ส่วน N0 หรือ SNR สำหรับเสาอากาศ 1 2 3 4 ตัวครับ จากนั้นข้อสุดท้ายเราจะพลอตค่าที่ได้จากการจำลองและผลลัพธ์ทางทฤษฎีครับผม รูปที่ได้ก็จะเป็นดังรูปกราฟด้านข้างเลยนะครับ ในส่วนของโค้ดนะครับ เราจะเริ่มต้นตั้งแต่ clear กับ CLC นะครับ เราจะต้องการเคลียร์หน้าจอให้หมดไปก่อนครับ จากนั้นเราจะกำหนดจำนวนของสายอากาศฝั่งรับนะครับ ในที่นี้เราจะกำหนดให้ n เป็น 4 ครับ จริงๆแล้ว n ของเราเนี่ยที่เรารันเนี่ยเราจะรันตั้งแต่ 1 2 3 และ 4 ครับ อันนี้คืออันที่ 4 ครับ ส่วนต่อมาเรากำหนด SNR DB ตั้งแต่-3ถึง 15 ครับ จากนั้น RX กับ CX ของเราก็ให้เท่ากับขนาดของ size ของ SNR DB ครับ ต่อมาบรรทัดต่อมาจะเป็น bit error rate ของ all SNR นะครับ เราก็จะให้มันเป็น 0 1 แถวกับอีก CX หลักครับ ตัวของ bit error rate ของ all run ก็เหมือนกันครับ จากนั้นเราจะมากำหนดจำนวนครั้งของการรันนะครับ อันนี้กำหนดอยู่ที่ 10,000 ครับ จริงๆแล้วตอนที่ทำจริงๆ เรากำหนดอยู่ที่ 1 ล้านครับ เพื่อให้กราฟออกมาได้เหมือนกับตัวต้นแบบมากที่สุดครับ คือประมาณ 10กำลังลบ6ครับ จากนั้นเราจะเข้า loop for นะครับ เราจะให้กำหนดให้ run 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 r ตัวเล็กของเราเนี่ยเท่ากับ 1 ถึง run run ที่เรากำหนดมาครับ จากนั้นเราก็จะกำหนด SNR index ของเราเนี่ยให้เท่ากับ 0 ก่อนครับ แล้วก็มาเข้า loop for อีก loop หนึ่งนะครับ เราก็จะกำหนดให้ SNR ของเราเนี่ยเท่ากับ SNR DB ถึงจะ loop ออกไปได้นะครับ จากนั้น SNR index ของเราเนี่ยเราจะกำหนดให้มันเท่ากับ SNR index บวก1ก็คือ SNR index ที่เราตั้งไว้ เมื่อกี้ที่เป็น0ครับ จากนั้น noise variance ของเราอ่ะก็เท่ากับ i 10กำลังลบ SNR หาร 10 ครับ อันนี้ บรรทัดต่อมา เราก็จะมากำหนดเราก็จะมาสร้างสัญญาณ BPSK นะครับ เราก็จะเริ่มตั้งแต่ IR เท่ากับrandom 1 1 ถึง 1 แล้วก็ให้มันเป็น uniform นะครับ แล้วก็ สร้างสัญญาณ BPSK ให้ ก็ถ้า R มากกว่า 0.5 เราก็กำหนด bit error rate เท่ากับ 1 แล้วก็ให้ x เท่ากับ 1 ครับ แล้วก็ถ้าไม่ใช่นะครับ bit error rate ของเราก็จะเท่ากับ 0 นะครับ แล้วก็ให้ x ของเราเนี่ยเป็นลบ1ครับ อันนี้คือสร้างสัญญาณ BPSK ครับ บรรทัดต่อมาเราจะสร้างสัญญาณรบกวนนะครับ ก็เราก็จะให้ n เนี่ย n คือ noise ของเราเนี่ยเท่ากับ square root noise var ของเราเนี่ยหาร 2 คูณกับตัว random นะครับ random n ถึง 1 ครับ แล้วก็ให้มันเป็นการกระจายแบบ normal บวกกับ rand n ถึง 1 แล้วก็กระจายแบบ normal เหมือนกันครับ แล้วก็ไอตัว n ของเราเนี่ยก็คือจำนวนสายอากาศฝั่งรับนะครับ ก็ตั้งแต่ 1 ถึง 4 เลยครับ จากนั้นเราก็จะมา เข้าสู่สมการไอ y เท่ากับ x บวก n นะครับ ตามสูตรของเขาเลยครับ ที่ว่าเขากำหนดให้ y เท่ากับ x บวก n เลยครับ จะไม่มีช่องสัญญาณหรือ h เข้ามาเกี่ยวนะครับ เพราะมันเป็นสัญญาณ AWGN จากนั้นเราก็กำหนดให้ ys ของเราเนี่ยเท่ากับ mean ของ y ครับ แล้วก็เราก็จะมาสู่กระบวนการตรวจนะครับ ก็คือ ys ของเราเนี่ยเป็น ให้ if real ys ของเราเนี่ยมากกว่า 0 ถ้ามากกว่า 0 จริงก็ให้ br ของเราเนี่ยเป็น 1 แต่ถ้าไม่ใช่ก็ให้ br ของเราเป็น 0 ครับ แล้วก็ ออกจากลูปนี้ครับ ต่อมา จะกำหนดให้ p เท่ากับ 0 นะครับ แล้วก็เข้าสู่ กระบวนการ นับความผิดพลาดนะครับ หรือนับบิตผิดพลาด ก็คือเราจะให้ br เนี่ย ถ้า br ของเราเนี่ยเท่ากับ bt เราก็จะให้ p เนี่ยเท่ากับ 0 แต่ว่าถ้าไม่ใช่เราก็จะให้ p เท่ากับ 1 ครับ จากนั้นเราก็จะจบลูปนี้เข้าสู่ตรงเบอร์ all SNR ของเราที่ในตอนแรกนะครับ ใน SNR index ของเราเนี่ยเท่ากับ p P ในแต่ละรอบนะครับ จากนั้นเราก็จบ loop นี้แล้วก็ไปเข้าตรงส่วนของ bit error rate ของ all run เนี่ยจะเท่ากับ bit error rate ของ all run ของเราเนี่ยบวกกับ bit error rate ของ all SNR ของไอ้ loop ข้างในครับ เราก็มาจบ loop อีกรอบหนึ่งครับ จากนั้นเราก็จะกำหนด SNR ของเราเนี่ยให้เท่ากับ 10 ยกกำลัง 0.1 คูณ SNR dB แล้วก็เข้าไปสู่ตรงบรรทัดต่อมาก็จะเป็นในส่วนของ bit error rate ของ theory ของ AWGN นะครับ อันนี้ก็จะเป็นโค้ดที่เอามาจาก ในของเขาแล้วก็ไปดูมาจากของอาจารย์อีกทีหนึ่งครับ เราก็ จะให้ bit error rate ของ theory ของเราเนี่ยเท่ากับ1ส่วน2คูณด้วยกับไอตัวฟังก์ชัน ERFC ของเราเนี่ย แล้วก็ square root ของ n ก็คือจำนวนเสาอากาศของฝั่งรับคูณ SNR ครับ จากนั้นบรรทัดต่อมาเราก็ จะเอาตรง bit error rate all run ของเราเนี่ยหารด้วย run จะเท่ากับ bit error rate ที่ว่าเราจะเอามาพลอตกราฟครับ ในส่วนของตรงพลอตกราฟนะครับ เราจะ plot 2D n1 นะครับ ก็คือเราจะพลอตกราฟ log ต่อมาคือแกน x และแกน y นะครับ แกน x ของเราจะให้เป็น SNRDB หรือที่ว่า ในส่วนของกราฟเขาก็จะเขียนเป็น EB ส่วน N0 นะครับ เราก็จะเอาตัวของ SNRDB มา แล้วก็ ในส่วนของ bit error rate เราก็จะเอาตัวของ bit error rate theory มาใช้นะครับ แล้วก็จะให้รูปแบบเป็น รูปแบบที่ 2 นะครับ แล้วก็บรรทัดต่อมาจะเป็น p get ของ HDL นะครับ แล้วก็เราก็จะ บรรทัดต่อมาแล้วก็จะเป็นการเปิดใช้ตัว mark นะครับ เป็น mark mode on แล้วก็ mark style ก็คือกำหนดตัวรูปแบบของจุดนะครับ เราจะเป็นแบบรูปแบบของรูปแบบ 3 แล้วก็จะเป็น thickness ก็คือความหนานะครับ เราก็ใช้เป็น 2 ครับ ส่วน ตัวกำหนดสีก็จะเป็นบรรทัดต่อมาครับ เลยเป็นอันที่ 2กำหนดสีของตัว mark นะครับ ต่อมาของตัว bit error rate BER ปกตินะครับ เราก็จะเอามาใส่ในตัวของ ไอตัวพอดกราฟที่ 2 ครับ จากนั้นจะมาในส่วนของ title นะครับ แล้วก็เขียน title ข้างบนเป็น bit error rate for BPSK modulation in AWGN with receive diversity นะครับ ในส่วนของ X label เราก็จะให้ level เป็น EB ส่วน N0 ตามแบบของเขาเลยครับในหน่วย dB ส่วน Y label เราก็จะ กำหนดเป็น bit error rate นะครับ ในส่วนของ legend ก็คือจะเป็นการกำหนดตัวด้านข้างนะครับ ตรงกรอบสี่เหลี่ยม ว่า label ว่ามันเขียนตัวเส้นไหนเป็นตัวของตัวอะไร ก็ในส่วนของ 2 อันแรกก็จะเป็นตัวของ NRX ก็คือเท่ากับ 1 จะมีของทั้ง sim ทั้ง theory นะครับ แล้วอันต่อมาจะเป็น 2 3 4 มีทั้ง sim ทั้ง theory นะครับ เราในโค้ดนี้เราก็จะทำการรันทั้งหมดอยู่ 4 ครั้งนะครับ จะมีครั้งแรก ครั้งที่ 2 ครั้งที่ 3 แล้วก็ครั้งที่ 4 จะได้มาอย่างละ 2 กราฟนะครับ 2 2 2 กราฟก็คือ 2 เส้น 2 เส้นที่ได้มาก็ทั้งหมดจะมี 8 เส้น เราก็ต้องรัน 4 รอบนะครับ ซึ่งในการใช้เวลาในการรัน 4 รอบเนี่ย เราใช้รอบละประมาณครึ่งชั่วโมงครับ เพราะว่าเรารันไปทั้งหมด 1 ล้านรอบก็ประมาณ 10กำลังลบ6ก็รอบละประมาณครึ่งชั่วโมงครับ แล้วก็รูปที่ได้ก็จะเป็น รูปในสไลด์ถัดไปเลยครับ นี่นะครับในส่วนของผลการทดลองนะครับ เราก็จะได้เป็นกราฟอย่างนี้นะครับ ในส่วนของ Theory นะครับ เราก็จะได้เป็นกราฟที่อยู่ข้างหลังของตัวกราฟที่เราซิมได้นะครับ ในแต่ละเส้นเลยครับ อันนี้ผมรันไปประมาณ 1 ล้าน 1 ล้านครั้งนะครับ รูปออกมาก็จะได้รูปอย่างนี้ ตอนแรกมันจะเป็นรูปที่ใหญ่หน่อย แต่เราก็ crop ขยาย ออกมานะครับ เพื่อให้เราจะได้เห็นในกราฟของตัวซิมชัดๆนะครับ ก็จะได้ ประมาณนี้ครับใน 4 ตัว แล้วก็จะสังเกตได้ว่า ยิ่งมีเสาตรงฝั่งรับสัญญาณ มากเท่าไหร่ก็จะยิ่งทำให้ ตัว bit error rate ของเราน้อยลงนะครับ แล้วก็ตัวของไอตัว EB ส่วน A0 ก็จะน้อยลงตามไปด้วยครับ แล้วก็กลุ่มของผมก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณสำหรับทุกๆคนที่มารับชมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ